วงจรสี แม่สีหรือสีขั้นที่ 1 แม่สีคือสีที่นำมาผสมกันแล้วจะทำให้เกิดสีใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสีเดิม ซึ่งแม่สีวัตถุธาตุจะประกอบไปด้วย 3 สี คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ซึ่งทั้ง 3 สีนี้จะถูกเรียกว่าแม่สีวัตถุธาตุหรือสีขั้นที่ 1 นั่นเอง ซึ่งแม่สีวัตถุธาตุเป็นที่นิยมใช้ทั้งในวงการศิลปะและวงการอุตสาหกรรมต่างๆ สีขั้นที่ 2 สีขั้นที่ 2 คือสีที่เกิดจากการผสมกันของแม่สีหรือสีขั้นที่ 1 ในอัตราส่วนที่เท่ากัน ซึ่งจะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นอีก 3 สี โดยจับคู่สีได้ 3 คู่ คู่ที่ 1 สีแดงผสมกับสีเหลือง จะได้สีส้ม คู่ที่ 2 สีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง จะได้สีเขียว คู่ที่ 3 สีน้ำเงินผสมกับสีแดง จะได้สีม่วง สีขั้นที่ 3 คือสีที่เกิดจากการผสมกันของสีขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 ในอัตราส่วนที่เท่ากัน จะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นอีก 6 สี จับคู่สีได้ดังนี้ สีขั้นที่ 1 ผสมกับสีขั้นที่ 2 สีแดงผสมกับสีม่วง จะได้สีม่วงแดง สีม่วงผสมกับสีน้ำเงิน จะได้สีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงินผสมกับสีเขียว จะได้สีเขียวน้ำเงิน สีเขียวผสมกับสีเหลือง จะได้สีเขียวเหลือง สีเหลืองผสมกับสีส้ม จะได้สีส้มเหลือง สีส้มผสมกับสีแดง จะได้สีส้มแดง แล้วเราก็จะได้สีขั้นที่ 3 เพิ่มขึ้นมาอีก 6 สี